หลักเขตแดนนะครับ ตรงนี้นะครับ หลักเขตแดน นี่คือ จากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปให้ดูนะครับยิงทะแยงไป นะครับ นี่นะครับเขตแดน ด้านล่าง อันนี้คุณนายกำลังคุยกับเกษตรกรนะครับ ประจำอำเภอนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ วิดีโอนี้ขอเพียงแค่นี้นะครับ สะบอดี